นี่มัน มวยไทย โหดูดีโคตรเท่เป็นเกมที่ดีส่งเสริมวัฒนธรรมไทย Golden Spatula กลับมาเปิดเซิร์ฟ soft launch เรียบร้อย เปิดคราวนี้คิดว่าผมจะนอนดึกเหรอไม่ใช่ ไม่หรอไม่ได้นอน และคราวนี้ไม่ได้กลับมาเปิดเซิร์ฟแบบธรรมดาแน่นอน เพราะคราวนี้มาในธีมของซีรีส์จาก League of Legends อย่าง Arcane 2 และได้มีตัวละครจากใน Arcane มากมาย แต่เปิดใหม่ครั้งนี้ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่นิดหน่อยอะนะ ไม่เยอะหรอก เฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวเบลอเลย คืออะไรวะ เอ้า กูแพ้ creep <laughs> มาถึงกูแพ้ creep เลย เอา emblem อะไรมาวะภูเขาเป็นภูเขา โอ้ยงงว่ะสวน2ดาวแล้วไง2ดาวแต่โดนตัวแท้งลุมกระทืบชิบหายแล้วทีมเราจะสู้ได้หรือไม่ เอาแล้ววะมาแล้ววะสู้ได้ ก็มาดี3ดาวแล้วไง โอ้โห ชนะต่อเนื่องทั้งเกมอ่ะ <laughs> แพ้ creep ตัวเดียวของมันแน่อยู่แล้วระดับนี้ไม่เยอะเข้ามาแล้วโหมดประจำซีซั่นนี้ Into the Arcane โดยในโหมดนี้จะมี The Anomaly ปรากฏขึ้นมาในเฟส 4 โดยที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกแชมเปี้ยนหนึ่งตัวลงในช่อง The Anomaly เพื่อที่จะมอบเอฟเฟกต์พิเศษให้กับแชมเปี้ยนเราให้แชมเปี้ยนเทพขึ้นน่ะอ๋อแล้วก็ถ้าไม่ชอบเอฟเฟกต์ไหนก็สามารถรีเปลี่ยนอันได้เหมือนเดิมแต่ว่ากระจายเพียงแค่1โกเท่านั้น ขนาดเทพขึ้นนะเนี่ยมันยังตายเลย และยังไม่พอทาง Golden Spatula ยังมีกิจกรรม Golden Gift เล่น 1 รับพันโบนัสสุ่มพันครั้งลุ้นรับของรางวัลมากมายที่การันตีชิบิอย่างน้อย 1 ตัว แต่ส่วนมากผมก็ได้แต่ธนูล่าหัวใจอะใครสุ่มได้ตัวอะไรเจ๋งๆก็มาบอกกันบ้างล่ะ ดาวน์โหลด Golden Spatula ได้แล้วที่ App Store และ Google Play Store โอ้ ไม่เหลือ